วันนี้มาลาดนัดกันทุกคนเหอะ
ลา
เช้าวันอาทิตย์เหนือคลองจังหวัดกระบี่วันนี้เราแขบมาตั้งแต่ตี
บี
7เลยตี 7หัวเช้าวันนี่กะหรี่ปั๊บเจ้านี้กินรอยอย่างแรงทุกคนเหอะถ้าเรามาสายแรงก็อดนะทุกคนเหอะของเขาขายดีนี่เช้าวันอาทิตย์เหนือคลองค่อนข้างใหญ่ขายของกันกะลุยนี่มีผักสดๆผักบ้านๆกุ้งหอยปูปลาถึงราคาก็ไม่แพง
นี่ ลา เขา กุ้ง นี่
หอยบิด3 โล 100เรากินไม่ได้นี่ทุกคนเหอะพอกินแล้วมันปือโจเหมือนอีเป็นลมมันหอยกะลุยนี่ทุกคนเหอะอีกินหอยไอ้ไรบางทีเราตายให้แลมันอาจจะตาลายถ้าคิดนะต้องแก็บตายวิดีโอแก็บเดินแล้วว่าคนเดินเบียดกันแทบอีไม่มีทางเดินเช้าเช้าเขาแก็บมาซื้อกับข้าวกันทีเรามาตี
บาง ทุก
9คนไม่ค่อยเยอะเท่าเดยถึงเรามาพบปูจักกะจันขายปูจักจันกันทุกคนเหอโล
นี่ เขา
100คือเราว่ามันถูกแรงงั้นเราว่ามันไม่มีไข่แน่เลยก่อนซื้อที่ปานจาราสินโล280นุแต่ว่าไข่ทุกตัวลองเสี่ยงดวงซื้อไปต้มแลเวลาเลือกก็เลือกเอาตัวหนักๆทุกคนเออเผื่ออีพบตัวที่มันไข่สัก
วัน ถึง
2-3 ตัวก็ยังดีเผื่อมันไม่ค่อยหนักนี่เราว่ามันเบาๆ
นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่หนักแค่ได้ถึงไขมันกินมากแรงก็มึนหัว
มัน
รู้สึกเหมือนความดันไขมันคอเลสเตอรอลขึ้นนั้น แต่ก็ไม่หลาบนี่กินลาวเบื่อเราชอบปลาสดๆกะลุยแล้วเขาขายปลากาเอนี่จะกินปลาไอ้รอยถาด
นู
100ถาด50ก็ยังกินปลาตัวเล็กตัวใหญ่ปลาเค็มหรือว่าปลาสดยังทั้งเปถือตังมานี่ได้กินแน่นอนว่าอาทิตย์นี้กุ้งจาน
อี ปลา ให้ สาว
100กับหมึกจาน 100ไม่ค่อยยังนี่แต่ปลาสดๆกะลุยเม็ดถึงเราไม่รู้อีซื้อปลาไอ้ไรดีเบอร์ในตู้เย็นยังเลยนูปูนี้ถาด50 บาทตัวเล็กแต่ว่าถ้าใครได้ผ่านมาเที่ยวกระบี่อย่าลืมมาแวะกันนะทุกคนเออหัวเช้าวันอาทิตย์เหนือคลองแต่ของรอยๆทั้งเพเดินไปเดินมาจับลงกับรามีเบอร์เดินเบียดกับเพื่อนรามีแลไม่เห็นเรียงว่าตัวเตี้ย
ลาด ยัง เบิร์ด
เดี๋ยวแวะซื้อย่าหมูไปฝากลูกสาวก่อนลูกสาวชอบย่าหมูก็คือฝรั่งบ้านเราเรียกฝรั่งว่าย่าหมู นี่กุ้งแห้งกุ้งฝอยยังทั้งเพชิงช้างปลาเค็มเคยแกงเคยน้ำชุบถ้าเคยแกงเราอีซื้อที่ลาดนะถึงเคยน้ำชุบเราไปเอาที่พังฮาน้องสาวแม่ผัวเรามีอาชีพทำเคยพอไปพังฮาเราอีเอามาตุนไว้หลายๆโลเม็ดค่อยไปลาวไม่ใช่ว่าเคยที่อื่นไม่โรยเคยที่อื่นก็โรยเหมือนกันว่าเราติดรสชาติเคยพังฮาที่เรากินประจำถึงน้าสาวทำเองไม่ใส่สีไม่ใส่อย่างอื่นผสมสะอาดแน่นอนขาหลบก็มาพบคงเหนียวเดี๋ยวเราอีซื้อคงเหนียวไปต้มสัก2
ปลา พอ ไม่ คือ แต่ พอ
โลมาถึงก็แขบมาต้มปูจักกะจันกันเลยอยากรู้นี่ว่าข้างในมีไข่ไหมซื้อมาโลเหลือ120
ซื้อ
บาทยังประมาณ9ตัวแล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อใส่น้ำเปิดไฟปิดขวาต้มไว้เดี๋ยวใจก็เดือดแล้วนี่เปิดไฟให้แรงได้เดือดเร็วๆนี่ชุกเลวสีสวยนี่แลหน้าตามันตาอยู่ไม่เหมือนปูเลยมันอยู่คล้ายๆกุ้งผสมปูแล้วออกมาเป็นแมงมุม
มัน
<laughs> แล้วว่าแกะยากอีตายนี่หวางอีแกะได้เจ็บมือเมและเปิดออกมาเป็นอย่างที่คิดทุกคนไม่เคยลองแกะตัวที่2ลาวพอตัวที่2ก็เหมือนกันทุกคนเบอร์แกะ4-5ตัวไม่เคยสักตัวเดียวว่าไรมันโทษแรงคุ้มกับหัวแม่มือแหะเลยอุตส่าห์ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างโรยเลยนี่ไปนั่งกินคงต้มทำใจอยู่พักนึงแล้วหลบมาแควกเนื้อไว้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่เอ้ยพอมีตายนี่แควกเนื้อออกมาได้เนื้อแถดเดียวนั่งแควกเนื้อปูประมาณ5ตัว
ตัว เบอร์ ไม่ เซ็ง และ ยัง
ได้ไม่ถึงขีดทุกคนแลตาปู5ตัวได้เยื่อเท่านี้เดี๋ยวชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสักคำเดี๋ยวมันอีเสียเจยอุตส่าห์ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้อย่างโรยได้กินเคยกินเนื้อก็ยังดีนี่ทุกคนกินสักคำพอที่เหลือไว้ให้ลูกสาวปูอีก4ตัวไว้ให้แม่ผัวนั่งแควก
ไม่ได้ แล้ว
รู้งี้ซื้อกุ้งตาดร้อยมาต้มร้อยหวา เฮ้อ เซ็งเลย